ข่าวสำคัญประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สรุปทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทส ข่าวเด่นในไทย กู้ร่างอัฐิณัฐพงษ์ปิ่นตากลับบ้านแล้ว ร่างของณัฐพงษ์ปิ่นตา หนึ่งในผู้ถูกจับเป็นตัวประกันในเหตุความขัดแย้งกับฮามาสเมื่อ เจ็ด ตค สองพันยี่สิบสาม ได้เดินทางถึงประเทศไทย และได้รับการต้อนรับจากภรรยาอย่างสุดอาลัย ตำรวจหมอชื่อดังตกเป็นผู้ต้องหา ข้อหาค้ายาเข้าสังคม เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังเป็นหมอคนดัง ถูกจับฐานค้ามากค่า date rape drug สร้างความตกใจวงกว้าง ดันเสือโปรแกรมค่ายช้างฟื้นตัว แต่ยังเผชิญวิกฤต แคมป์ช้างไทยกำลังพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่นักท่องเที่ยวลดลง ท่ามกลางเศรษฐกิจชะลอตัว แรงตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาเบาลงเล็กน้อย หลังเหตุปะทะ แนวกองกำลังทั้งสองประเทศเริ่มถอยกำลังไปยังจุดเดิมของปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเปิดทางเจรจาเพิ่มเติม ตำรวจภาคกลางจับผู้ต้องสงสัยใหญ่คดียาเสพติดรายย่อย จับกลุ่มเม็ด สองแสน เม็ด สมจิตวัย สี่สิบเก้า ปี ยอมเข้ามอบตัวหลังพัวพันในเครือข่ายลักลอบส่งยาบ้าจำนวนมาก โดยมีเป้าหมายคือวุฒิซึ่งเชื่อโยงจากเชียงใหม่มาถึงภาคใต้ บุกจับขบวนการค้ามนุษย์เด็กในกรุงเทพ ช่วยเหลือสองเด็กหญิง ตำรวจบกนห้า บุกจับขบวนการค้าประเวณีเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ปี และช่วยเหลือเด็กหญิงอายุ สิบสาม และ สิบหก ปีออกมาอย่างปลอดภัย กทมยืนยันขอบังคับใช้มาตรการตัดไฟเน็ตชายแดนกับกัมพูชาเพื่อความมั่นคง ยันไม่ใช่กลยุทธ์กดดันคดีพรมแดน แต่เป็นแนวทางป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติ ข่าวกฎหมาย ร่างพรป Entertainment Complex Casino เลื่อน จ่อพิจารณาในสภาชุดใหม่กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หลังจากเสียงต้านบางส่วน ร่างกฎหมายอนุญาตคาสิโนในรีสอร์ทเต็มรูปแบบ ถูกเลื่อนไปสู่การพิจารณาครั้งต่อไป รถไฟฟ้าสายสีชมพูกำลังเข้าสู่ช่วงทดลอง และเตรียมเปิดใช้เชิงพาณิชย์ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สามารถใช้เดินทางฟรีในช่วงทดลองก่อนเปิดเต็มรูปแบบ อสง ข่าวต่างประเทศ ภาพรวมโลก ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมส่งมณฑลทหารเสริมใน แอล เอ ตอบโต้การประท้วงตามการบุกตรวจแรงงาน กองกำลังสำรองนาวิกโยธินราว เจ็ดร้อย นาย ถูกส่งไปช่วยควบคุมสถานการณ์ประท้วง ซึ่งเผชิญเสียงวิจารณ์จากผู้นำรัฐแคลิฟอร์เนีย ตลาดหุ้นและเศรษฐกิจโลกผันผวน สหรัฐได้ข้อตกลงโครงร่างการค้ากับจีนในเรื่อง Rare Earths แต่รายละเอียดยังไม่ชัด ทำดัชนีฟิวเจอร์สลดลง หุ้นเทสลาสะดุดเล็กน้อย แต่ยังมีแรงบวกจากข่าวเตรียมเปิด robotaxi วันที่ ยี่สิบสอง มิถุ